กลับมาติดตามชมข่าวกับสนามข่าวท้องถิ่นทาง เอ็น บี ที ภาคกลางกันอีกช่วงหนึ่งค่ะ
ครับช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่จังหวัดลพบุรีกันบ้างครับโดยจังหวัดลพบุรีประกอบพิธีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับพร้อมด้วยข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจสมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมพิธีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ที่บริเวณหอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรีเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงเป็นวีรกษัตริย์ผู้มีพระปรีชาสามารถในการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองและประเพณีอันล้าสมัยให้เป็นที่ยอมรับของนานาชาติซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมครั้งแรกของประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ทรงเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่สี่แห่งมหาจักรีวงศ์เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด สิริพระชนมพรรษาได้ หกสิบสี่ พรรษา ทรงเป็นวีรกษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถทรงเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองและประเพณีอันล้าสมัยเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของนานาชาติ นอกจากนั้นทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงได้อย่างแม่นยำที่ตำบลว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด องค์การยูเนสโกได้ยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลกที่มีพระอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และปวงชนชาวไทยพร้อมการถวายพระราชสมัญญานามพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย